เมนูวันนี้ อุปกรณ์ก็จะมีเครื่องในไก่นะครับ เครื่องในไก่แล้วก็ พริกนะครับ มีพริกมี เอ่อ ผัก นี่ใบมะกรูด ผักชีลาว แล้วก็ต้นหอมนะครับ ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็ ใบแมงลักนะครับ ใบแมงลัก เดี๋ยวต้องไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ ไปเคลียร์อุปกรณ์ก่อน ต้องไปล้างผักก่อน ล้างผักหั่นผัก เตรียมพริกนะครับ เตรียมพริกนะครับ เรามาหั่น เครื่องในกันเลยนะครับ ก็หั่นเอา พอดีคำนะครับ หั่นเอาพอดีคำ หั่นเอาพอดีคำ เอา จะเอาแบบสวยๆเลยก็จัดเอาเลยนะครับ จัดตามสบายเลยนะครับ พอดีคำเลยนะครับ ตามชอบนะครับ ตามชอบ ก็เราทำเองเรากินเองเราไม่ต้องไป ตามใคร อยากกินแบบ รสชาติไหนก็จัดเอานะครับ จัดเอาตามชอบเลย ชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ นี่ ชอบคำโตๆก็จัดไปโตๆนะครับ ต้องไปซีเรียส นี่ นี่นะครับ อืม นี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวหั่นไปจนหมดนะครับ ตามเครื่องกันครับ ใส่พริกสักหน่อย หอม อ๋อ สุดเด็ด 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 เด็ด สุดเด็ด ครึ่งครก ไก่ลงไป ใส่เครื่องลงไปตามแล้ว ก็จะมี นี่ขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้เลย หนึ่งช้อนโต๊ะ เออ หนึ่งทรพีไปเลย ไก่เยอะ เอาอีกสักหน่อย
ครับก็ก็เท่าที่
เพื่อความนัว
ท่านผู้การนายกสสทำท่าน
ใส่เข้าไป
สสที่ท่าน
กับน้ำปลา
วะได้ได้พูดไปเมื่อกี้นะครับเราก็ต้องยืนยันเจตนาว่าเราร่วมมือกันแล้วก็ไม่มีวาระซ่อนเร้นแต่อย่างใดแล้วก็ไม่มีความตั้งใจที่จะแยกสถาบันพระมหากษัตริย์ออกจากความเป็นของชาติในในลักษณะแบบนั้น
ครึ่งทรพี เกลือสักหน่อย นิดหน่อยพอ
ถ้ามีคนถามผมคิดว่าจำนวนหนึ่งสองสามนี่ก็คือนิยามของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์
ขาดไม่ได้อีกอย่างก็คือ
นะครับ กับประชาชนในเรื่องของ
อืม
ที่เป็นขอบเขต
แป้งนัว
ระหว่างที่ศาลอยากจะสั่ง
แป้งนัวแป้งนัว
รัฐบาลว่าทำอะไรได้ทำได้ทำไม่ได้อะไรยังไงขึ้นมาก็จะมีแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการ
แป้งนัว โอเค
วินิจฉัยเรื่อง
อืม
อะไรที่ไม่ได้เกี่ยวข้องใน เจตนาการ
คนสักหน่อยให้เข้ากัน
นะครับ
อืม พ่อไม่โดดลูกโดดนี่เข้าไป ตั้งไฟเลย ตั้งไฟเลย คั่วไปเรื่อย ไฟมาเยอะเนี่ย พอน้ำแห้งก็เติมน้ำได้ เพื่อจะให้ เครื่องในติดกระทะ หรือว่าติดหม้อ น้ำไก่เริ่มออกมาเยอะแล้วนะ น้ำไก่เริ่มออกมาเยอะแล้ว คั่วให้สุกสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คั่วให้สุกสักหน่อยก่อน โอเคพอ สักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ทำการ สูตรเดิมครับสูตรดั้งเดิมสูตรดั้งเดิมก็คือสูตรน้ำล้างครกนี่แหละสูตรน้ำล้างครกนี่แหละของดีนักแหละใส่ไปเลย กะปริมาณไว้แล้วนะครับ นี่ แล้วปล่อยให้เดือดได้เลย ได้ทีแล้วก็ใส่ผักลงไปเลย รวมเลยผักรวม ผักชีผักโอ้โหเต็มหม้อเลย <laughs> ไม่ใช่อ่อมเหมือนแล้วมั้งเนี่ย คนเหมือนเดิมคนเหมือนเดิมคนเหมือนเดิม มาเยอะมาเยอะน้ำมาเยอะพอดีแล้ว เพิ่มความหอมนิดหน่อยข้าวคั่ว เพิ่มความหอมเข้าไป คนเข้าไป ตอนแรกก็จะเป็นอ่อมตอนนี้ก็เป็นแกงอ่อมเพราะน้ำมันเยอะ กินได้หลายมื้อ ชิม เผื่อมันจืดใส่ผักแล้ว จืดไหม
ก็ได้
ได้โอเค